อ่ะ ถ่ายแล้วไง เป็นหยัง เป็นหยัง รีวิวดู
เอา
โอ้ บรรยากาศคือดีแท้ เอา ฟ้าทั้งหลังผมงามเลย เอาบอกกับพี่กับน้องแน่นี่ บรรยากาศดีๆ นี่ ซ้ำว่างๆ นี่
สิได้แล่นบ่วาวมื้อนี้
สิได้แล่น แล่นบ่ได้ ได้แล่น ไอ้เช็คแล้ว ลมน่าจะ
มีอยู่เนาะ
ความเร็วอยู่ที่ 8 ถึง 10 ครับตอนนี้นะ แต่ว่าบ่ทันได้เอาขึ้น อันนี้ไม้อาวเหลิมครับ เตรียมมัดครับ จุฬาลมนรกครับ ปีกแข็งกึดือ อันนี้สูตรใดก่อน นี่สูตรใดก่อน ตัดไม้ไหมนี่ เฮ็ดจังใดก่อน บอกพี่น้องนะ อย่าหวงสูตรติ เอา นะ
สูตรบ่มีสังกัด คิดจังใดก็เฮ็ดไป
เฮ็ดจังใดไหม เฮ็ดจังใด เฮ็ดจังใดก่อน ผ่าออกแล้ว ลาบแล้วก็เผาเลยเห็นบ่
เผาเลย
เผาเลย เผาแบบบังคับมันให้แห้งเลย
บังคับมันแห้ง เผาเลย
อันนี้วาวหยัง โค้งวาวหยังนี่
โค้งวาวจุฬา
จุฬาเนาะครับ โอ้ บรรยากาศดีครับ เอาพวกเนี้ย ทั้งหลังแม่งปื๊ดเลย พูดนะ พวกเนี้ยพุ่น แต่ว่าลมยังถือว่าเสี่ยงแบบนี้ อิหยังวะ กรมอุตุตัวที่นี่ ความ
หลายมื้อแล้ว
เออ ความบอกว่าอันลมสิมาประมาณบ่าย 3 แล่นได้เลย
ตัว
คุยไปบักหลาย
ตัวไปหลายมื้อเลยเด้นี่
เอาโกงเบิ่งมันแข็ง เอ้ย เฮ็ดจังซี่มันบ่แข็งดอก แต่ว่านี่ เพีย มันแข็งโพด เอา เสื้อข่อยนี่นะ คันแกะเอาออกจักหน่อย ขูดแต่งออกอีกจักหน่อย
แต่งตัวกลางนี่บ่
แม่น นี่ครับ ขายลูกชิ้นครับ แต่ว่าโค้งวาวติดคันรถมาตลอด <laughs> จักไปเอาเวลาใดไปเหลา <laughs> จักเอาเวลาใดนอน นี่แหละครับ คนมักวาวของแท้ อันนี้วาวจุฬาขนาดเท่าใดครับ
150 เซน
150 เซน ปีกกว้าง 150 ถ้าน้องๆ เขาถาม
ปีกกว้าง 150 นี่แหละ
ขากบเท่าใด
ขากบ
90
ขากบบ่ 90 110
110 อ๋อ 90 110 95 ถึง 110 เนาะ
เพื่อมัดนำ
เพื่อมัดนำ
110
แม่นบ่ เอิกเด้บัด
เอิก 150
เออ ก็ต้อง 150 ตัว เออ <laughs> นี่ครับ ลูกชิ้นก็ต้องขาย วาวก็ต้องเฮ็ด โทรหาข่อยมื้อจักรอบก็มื้อหนึ่ง <laughs> คือพ่ออิหยังโทรอย่างเดียว <laughs> นี่ครับ สนใจงานวาวอาวเหลิมครับ ตอนนี้ไม้เพิ่นมีหลาย เพิ่นหวงคือหยังได้ไม้เพิ่นน่ะ ไว้ถ่าเฮ็ดวาวขาย นี่ ใครอยากได้วาวราคานักศึกษาก็ติดต่ออาวเหลิมได้ ตั้งราคาเริ่มต้นเท่าใดก็บอกดูแล้ว
100 200 นี่ละ
100 200 โอ้ย ราคาคือต่ำลง ต่ำลงเนี่ย <laughs> ที่แรกว่า 450 บัดนี้ว่า 100 200 แล้วบัด
เอา 100 200 ก็เอาดอก
100 200 ก็เอาเนาะ
พอได้ขายเอ็มร้อยกาแฟนี่ไหม
เออ น้องๆ หนูๆ ในเขตคลองไส้นี่ แล่นไปส่งฮอดบ้านแม่นบ่ ขายลูกชิ้นพร้อม
ส่งฮอดหม่อง
ส่งฮอดหม่อง นี่แหละครับ งานอาวเหลิม
มันบ่ทันเหี่ยวลงซื่อดอก
มันบ่ทันเหี่ยว มันบ่แม่น มันบ่เหี่ยว มันแข็ง
มันบ่เหี่ยวเด้อ ไม้ก้านลานเจ้าอย่าว่า
บ่แม่น บ่เป็นก้านลาน ไม้ไผ่นี่ล่ะ แต่ว่ามันแข็ง ยังว่าวาว 150 จังได๋มาเฮ็ดแข็งปานนี้ โอ้ย เว้าแล้วบ่เสียเว้ย เอากระดาษทรายหูออก คันค้านเราค่อยๆ แต่งหูออก ให้ความรู้สึกว่า
โอเค
มันสิไปนำลมบ่จักหน่อยบ่ อันนี้แข็งกระดืออยู่ แม่นอยู่ว่าแล้วว่าจบฤดูกาลโยนถิ่ม แต่มันสิบ่ขึ้นนี่หรอ
เมื่อ
แข็งโพด
ถิ่มกับป้าโลดนี่
มันสิแข็งกระดือขึ้นไปหรอ เห็นบ่ อันปีกว่าไปนำลมแหม เอา คือจังดวงนั่นเจ้านั่นน่ะ เจ้ายังบ่จื่อติ ดวงกะไลน่ะ
โอ้ย แม่นเด้ แล้วสิยิงถึงเด้
เออ นี่งามแล้ว นี่ เอาออกอีกเลย ปลายมันนี่ ให้มันน้อยลงอีก ก็มองแถวๆ นี่ ให้มันไปนำลมได้จักหน่อยเนี่ย
จอหูออยอีก
เอาเหลิมฝากพี่ฝากน้องเนี่ยสิได้ลาแล้ว
ฝากว่าวไว้
ว่าฝากไว้ใส่
ฝากว่าวไว้ก่อน เออ บ่ได้เรียนดอกนี่ เออ ได้เรียนแล้ว ฝากสิไปแก้อยู่ครับ สิไปแก้อยู่
ฝากติดตามช่องไหน
ครับ ช่องเหลืองลาบปลาตอง
นี่ ดาราประจำช่องก็คืออาวเหลิม เช่นว่าคนเก่าอาวเหลิมคนเดิมครับ มื้อนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ